ก็มันไม่กล้าพูดไปพูดคำว่ารักก็ได้แต่แต่งออกมาเป็นเพลงเพลงนี้ ทุกความรู้สึกทุกคำที่มีทำนองเหล่านี้มันคือของเธอ ส่งผ่านข้อความในใจ
จับคู่เล่นซีรีส์ด้วยกันอย่างเดียวไม่พอค่ะ แต่ยังร้องเพลงเอาใจแฟนคลับแฟนซีรีส์ด้วยนะคะ ก็ได้เห็นถึงความตั้งใจของสองสาวนักแสดงค่ะซนย่าสรันพัฒน์และลูกหมีปัญญาพัฒน์ทุ่มเทเต็มที่ค่ะ เพื่อการแสดงซีรีส์ยูริเรื่องแรก Affair รักเล่นกล ชีวิตจริงเนี่ยเป็นเพื่อนสนิทกันอยู่แล้วนะคะ แต่กลายเป็นว่าพอต้องมาเล่นเป็นคนรักกันก็ไม่ง่ายค่ะไหนจะเรื่องการสื่อสารอารมณ์ และการถ่ายทอดความรักของเพศเดียวกัน ทั้งคู่ต้องใช้เวลาทำความเข้าใจกว่าเคมีจะเข้ากันได้ลงตัวค่ะ เพราะนอกจากตัวบทแล้วนะคะ การเล่นซีรีส์ที่มีต้นฉบับมาจากนิยายของนักเขียนดัง เจ้าปลาน้อย เจ้าของผลงานทฤษฎีสีชมพู และพลูโตนิทานดวงดาวความรักที่เคยเป็นกระแสมากๆ ก็ตามมาด้วยความคาดหวังจากแฟนนิยายละค่ะ ว่าพอเป็นเวอร์ชันคนแสดงแล้ว จะทำออกมาได้ถึงขนาดไหน ภายใต้ข้อจำกัดการปรับบทจากนิยายมาเป็นซีรีส์ที่มักต้องกระชับมากกว่าเดิมค่ะ
ตอนแรกสารภาพเลยว่าหมีก็ยังนึกภาพไม่ออกว่าความรักของ Girl Love อะมันจะเป็นรูปแบบไหนค่ะ แต่ว่าตอนที่ทำ cast อะ รู้สึกว่าเหมือนใช้ nature ความเป็นตัวเองเข้าไปหมีรู้สึกว่าธรรมชาติของคนที่รักใครสักคนหรือว่าชอบใครสักคนเป็นแบบไหน ก็เลยลองเข้าไปเล่นแบบนั้นดูค่ะ
จริงๆฉันว่าก็ไม่ได้ต่างจาก ผู้ชายกับผู้หญิงอะค่ะเพราะว่าจริงๆความรักมันก็คือความรักค่ะไม่ได้มันไม่มีข้อจำกัดว่าเป็นเพศหรือว่าฐานะไหนค่ะแต่ตอนแรกคือยอมรับว่าตื่นเต้นเหมือนกันเพราะว่าไม่เคยเล่น Girls Love มาก่อนอะไรเงี้ยค่ะแต่ว่าก็ดีใจมากๆที่ได้เล่นกับหมี <laughs> เพราะว่าเราก็อยู่ด้วยกันค่อนข้างบ่อยแต่ว่าสุดท้ายแล้วตอนเข้ากับบทจริงๆอะค่ะมันก็ต้องมีอะไรปรับหลายๆอย่าง
ก็ต้องบอกว่าก็มีทั้งข้อดีและไม่ดี คือถ้าคนที่ชอบบทประพันธ์มากๆชอบนิยายมากๆก็อาจจะมีภาพ ของตัวเองที่สร้างไว้แล้วก็อาจจะแบบเอ้ยถ้าเกิดบังเอิญเราทำแล้วไม่ตรงก็อาจจะไม่
ภาพจำ
happy ก็ได้แต่ในขณะเดียวกันนั้นก็แน่นอนนะคะถ้ามีฐานแฟนอยู่แล้วมันก็จะเป็นเรื่องง่ายเข้าสำหรับการที่แบบจะมาติดตามมาดูกันงานประพันธ์มันจะเปิดโอกาสให้มีจินตนาการอะไรก็ได้แต่พอมันทำอยู่ในเป็นซีรีส์แล้วอะมันก็จะมีข้อจำกัดในแบบของซีรีส์ว่ามันจะมีความแบบ
จินตนาการ
มันออกมาเป็นภาพเนาะบางอย่างมันก็ไม่ได้การบรรยายความต่างๆของบทประพันธ์มันอาจจะลึกซึ้งกว่าหรืออะไรอย่างเงี้ยหรือใดๆก็พอมันเข้ามาอยู่ในซีรีส์แล้วตอนหนึ่งความยาวเท่านี้มันจะต้องสนุกภายในกับทุกอย่างมันต้องถูก
การแสดงความรู้สึก
adjust ถูกปรับหมดเลย
ก็มันไม่กล้าพูดไป
นักแสดงก็คู่ใหม่นะคะ ส่วนค่ายก็ถือเป็นน้องใหม่เหมือนกัน เพราะนี่เป็นการลงสนามซีรีส์ยูริแบบเต็มตัว เรื่องแรกเลยค่ะ ของพี่ชอตสายทิพย์และพี่เอสวรฤทธิ์ค่ะ ที่แม้จะมีประสบการณ์ทำซีรีส์กันมาเยอะนะคะ แต่พอมาจับแนวเนี้ยค่ะ หญิงรักหญิงที่กำลังเป็นกระแสในช่วงปีที่ผ่านมา ก็ท้าทายไม่น้อยค่ะ แน่นอนว่าความจิ้นความฟินของคู่ ship ยังต้องมี เพราะปฏิเสธไม่ได้ว่านั่นคือจุดขายแรกที่จะทำให้คนสนใจ แต่ถ้าจะขายฉากโรแมนติกอย่างเดียวในยุคนี้คงไม่ได้ค่ะ เมื่อคนดูก็มีตัวเลือกเยอะนะคะ ซึ่งในมุมของคนที่เป็นทั้งแฟนซีรีส์ยูริและคนในคอมมู LGBTQ+ บอกว่าความจิ้นสำคัญก็จริง แต่ถ้าอยากจะให้เข้าถึงคนทุกกลุ่มมากขึ้น ก็จำเป็นต้องเล่าเรื่องในประเด็นอื่นด้วยค่ะ โดยเฉพาะการส่งเสริมความรู้ความเข้าใจเรื่องความเท่าเทียมทางเพศค่ะ
รู้สึกว่ามันไม่ได้จำเป็นมากมาย แต่ว่าเพื่ออรรถรสของซีรีส์ก็อาจจะต้องมีบ้างสัก 30-40% อะไรเงี้ยสมัยเนี้ยมันอาจจะเปิดกว้างไปเยอะมากๆแล้วแหละ แต่ว่ามันก็ยังมีคนที่ไม่เข้าใจ ทีนี้พอเราใส่อะไรพวกนี้มาเยอะมากๆมากๆค่ะ บางครั้งมันก็เป็นข้อเสียที่ทำให้คนที่เขาอาจจะอคติอยู่แล้วอ่ะ มันแทนที่เขาจะมองไปในแง่ดีอ่ะเขาอาจจะมองไปในแง่ลบไปเลย จากที่ตอนแรก แบบจะเปิดใจดีไหมอะไรดีไหมอย่างเงี้ยมันก็อาจจะทำให้เขามองเหมือนเป็นจุดที่ทำให้เขารู้สึกว่าแบบ ก็มันมีแต่เรื่องพวกเนี้ยอะไรอย่างเงี้ยมันก็เลยอาจจะเป็นในมันก็อาจจะเป็น สิ่งที่อาจจะทำให้มันกลายเป็นข้อเสียในบางมุมเหมือนกันอะไรอย่างเงี้ย
เราก็เข้าใจค่ะว่าคำว่าความชอบของแต่ละคนเนาะมันก็แตกต่างกันไป แต่ส่วนหนึ่งที่ได้เจอนะคะ ถ้าสมมติคนดูแล้วชอบ <coughs> ชอบหรือไม่ชอบ แล้วจะวิเคราะห์วิจารณ์วิจัยอะไรใด ๆ นั้นน่ะมันจะ based on สิ่งที่เขาได้เห็นแล้วเขารู้สึก แต่ก็จะมีคนอีกบางส่วนที่อาจจะไม่ได้ดู หรืออาจจะดูแค่คลิปสั้น ๆ นิดเดียวแล้วตัดสินเลยอะไรเงี้ยพี่ก็อยากจะบอกว่าอยากให้ดูก่อนนะคะเพราะบางทีคือต้องเข้าใจก่อนว่าคลิปที่ตัดอะบางทีมันก็จะเป็นคลิปที่ตัดออกมาโดยความตั้งใจในการที่แบบอาจจะเรียกร้องความสนใจหรืออะไรใด ๆ
คอนเทนต์ที่เป็น girl love ยังค่อนข้างน้อยเมื่อเทียบกับ boy love เนาะเพราะฉะนั้นพี่มองว่าถ้าในมุมของผู้ผลิตพี่รู้สึกว่ามันยังมีโอกาสในการที่จะเติบโตอะไรอย่างเงี้ยครับเหมือนกับ boy love ในยุคต้นๆ ถ้ามองไปสัก 6-7 ปีที่แล้วคอนเทนต์มันก็น้อยกว่านี้ เพราะฉะนั้นพี่ก็รู้สึกว่า demand supply อะ น้องๆที่ชอบ girl love ก็อาจจะไม่ค่อยมีคอนเทนต์ให้แบบนี้ให้ได้เสพยิ่งช่วงนี้โดยเฉพาะในประเทศไทยก็เรื่องความเท่าเทียม เราก็ยอมรับแล้วเราก็ผ่านเรื่องสมรสเท่าเทียมกันแล้วด้วย เพราะฉะนั้นเนี่ย พี่ว่าในสิ่งเหล่านี้ในบ้านเราอ่ะมันเปิดกว้างแล้วแหละ แล้วทุกคนเข้าใจแล้ว แล้วก็ให้เกียรติซึ่งกันและกัน
ความฮอตของซีรีส์ยูริที่เติบโตแบบก้าวกระโดด และได้รับความสนใจไม่แพ้ซีรีส์วายดูได้ง่ายๆจากในเดือนกันยายนนี้เลยค่ะ มีซีรีส์ยูริ on air ทั้งในทีวีและสตรีมมิ่งมากถึง 6 เรื่อง ซึ่งส่วนใหญ่ก็เป็นกระแสนะคะ มีแฟนๆเนี่ยติดตามกันมาตั้งแต่วัน fitting บวงสรวงจนถึงปล่อย teaser ส่งผลให้ตัวนักแสดงหลักเองค่ะ ก็ได้รับความนิยมไปด้วยนะคะ ต่อยอดไปอีกถึงโอกาสในการจัด fan meeting หรือว่าคอนเสิร์ตทั้งในไทยและต่างประเทศทำให้วงการซีรีส์ไทยยิ่งคึกคักค่ะ เพราะว่าผู้ผลิตและนักแสดงต่างก็อยากสร้างซีรีส์ออกมาตีตลาดนะคะ ฝั่งคนดูเองค่ะ ก็ได้เสพผลงานที่มีความหลากหลาย และมีคุณภาพมากขึ้นเรื่อยๆค่ะ